ตอนมรดกโลก
สีสวัสดแหล่งท่องเที่ยวนี้อยู่ในประเทศไทยของเราก็ต้องเรียกว่ามรดกไทยสิทำไมถึงเรียกว่ามรดกโลกล่ะ
เพราะแหล่งท่องเที่ยวเหล่านี้มีความสำคัญจนขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกไงล่ะ
ฉันก็ไม่เข้าใจอยู่ดีแหละ
<laughs> เดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟังนะจ๊ะ เมื่อพุทธศักราช 2515 องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก จัดประชุมใหญ่รับรองอนุสัญญาสำคัญฉบับหนึ่งที่มีประเทศต่างๆในโลกให้สัตยาบันและขอเข้าเป็นภาคีเป็นจำนวนมาก อนุสัญญาฉบับนี้มีชื่อเต็มว่าอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองมรดกโลกทางธรรมชาติและวัฒนธรรม แต่มักเรียกกันสั้นๆว่าอนุสัญญามรดกโลก
ฟังดูน่าสนใจจัง แล้วมีสมาชิกเยอะหรือเปล่าจ๊ะ
ปัจจุบันมีภาคีอนุสัญญาฉบับนี้ถึง 187 ประเทศแล้วจ้ะ แสดงให้เห็นว่าประเทศต่างๆเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์มรดกโลกทางธรรมชาติและวัฒนธรรมอย่างชาญฉลาด เพื่อให้แหล่งที่สร้างขึ้นโดยบรรพบุรุษและตกทอดมาถึงคนรุ่นเราและรุ่นต่อๆไปคงอยู่
มรดกโลกจะมีทั้งแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม แหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติ และแหล่งที่มีคุณสมบัติผสมทั้งธรรมชาติและวัฒนธรรม ปัจจุบันมีแหล่งมรดกโลกที่นักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมสถานที่มากที่สุด 10 อันดับแรกได้แก่ 1. สองฝั่งแม่น้ำแซนในกรุงปารีส 2. หอคอยแห่งกรุงลอนดอน 3. วิหารเวสต์มินสเตอร์ กรุงลอนดอน 4. กรุงโรม 5. พระราชวังแวร์ซาย 6. นครเวนิสและลากูน 7. กรุงปราก 8. นครเวียนนา 9. เมืองฟลอเรนซ์ 10. อนุสาวรีย์เสรีภาพ
ประเทศไทยซึ่งสมัครเข้าเป็นรัฐภาคีเมื่อพุทธศักราช 2531 มีแหล่งมรดกโลกแล้ว 5 แห่ง เป็นแหล่งทางวัฒนธรรม 3 แห่ง คือ 1. แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง 2. เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องคือศรีสัชนาลัยและกำแพงเพชร และ 3. นครประวัติศาสตร์อยุธยา แหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติอีก2แห่ง คือ 1. เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งและทุ่งใหญ่นเรศวร และ 2. ป่าเขาใหญ่ดงพญาเย็น
เข้าใจแล้วใช่ไหมก้าวแต้ม จะไปไหนเหรอก้าวแต้ม
ฉันจะไปขุดหามรดกโลกแหล่งที่6ประเทศเราจะได้มีแหล่งมรดกโลกเยอะๆ
เฮ้ยก้าวแต้ มเอ้ย มันหาได้ง่ายๆที่ไหนล่ะ ถ้าอยากช่วยพวกเราควรช่วยกันอนุรักษ์แหล่งมรดกโลกที่มีให้อยู่ไปนานๆถึงลูกหลานจะดีกว่านะ
ใช่จะก้าวแต้ม
เหงา อดออกไปเที่ยวเลยเรา
แล้วพบกันใหม่นะคะ